สวัสดีครับ เราเข้าสู่บทที่ เก้า แล้ว หลังจากที่เราได้ศึกษาไปแล้วว่า จี ดี พี วัดอย่างไร ระดับราคาในระบบเศรษฐกิจคืออะไรบ้าง ก็คือ จี ดี พี deflator แล้วก็ ซี พี ไอ ในบทที่ผ่านมานะครับ บทที่ แปด เราพูดถึงวัฏจักรธุรกิจ แล้วก็อัตราการว่างงาน ทีนี้ในบทนี้เราจะมาพิจารณากันถึงการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวและบทบาทของรัฐบาลว่าจะสามารถส่งเสริมให้เกิดการเจริญเติบโตได้อย่างไร เราจะพูดด้วยกัน สี่ หัวข้อดังนี้ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อประเทศมีความสามารถในการผลิตสินค้าได้ดีขึ้น เพราะว่า จี ดี พี ถูกนับรวมจากมูลค่าของผลผลิตที่เกิดขึ้นภายในประเทศ ดังนั้นหากประเทศสามารถผลิตสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มสูงได้ มาตรฐานการครองชีพของคนในประเทศนั้นก็จะเพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่นในกรณีของประเทศไทย ภาพนี้เราได้เห็นแล้วในบทที่ เจ็ด และ แปด Real จี ดี พี ของไทยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา ถ้าหากเรามองทิศทางการเพิ่มขึ้นของ Real จี ดี พี นั้น ก็อาจจะแสดงให้เราเห็นถึงแนวโน้มการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวของประเทศไทยนั่นเอง การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวขึ้นอยู่กับความสามารถในการผลิตของประเทศว่าขยายตัวหรือไม่ ซึ่งเราวัดได้จากผลิตภาพหรือ productivity สำหรับผลิตภาพนั้นเราหมายถึงปริมาณสินค้าที่แรงงานของระบบเศรษฐกิจหนึ่งๆสามารถผลิตได้ต่อหนึ่งช่วงเวลา ประเทศต่างๆนั้นก็จะมีความสามารถในการผลิตสินค้าที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าของสินค้า เช่นสินค้าราคาแพงหรือสินค้าราคาถูก หรือปริมาณสินค้าที่ผลิตได้นั้น อย่างเช่นสินค้าเกษตร บางประเทศก็สามารถผลิตได้มาก บางประเทศก็สามารถผลิตได้น้อย เนื่องจากปัจจัยการผลิตมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เมื่อแต่ละประเทศนั้นมีความสามารถในการผลิตที่ไม่เหมือนกัน มาตรฐานการครองชีพก็จึงมีความแตกต่างกันอย่างที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง สำหรับรายได้ต่อหัวของประชากรหรือเราวัดจาก Real จี ดี พี per capita ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ถึงระดับมาตรฐานการครองชีพได้ว่าแต่ละประเทศนั้นจะมีมาตรฐานการครองชีพแตกต่างกันอย่างไร การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วงร้อยกว่าปีที่ผ่านมาทำให้เราเห็นได้ว่ามาตรฐานการครองชีพของหลายประเทศปรับตัวดีขึ้น เนื่องจากมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศจีนและญี่ปุ่น ในช่วงเวลาดังกล่าว อัตราการเจริญเติบโตของประเทศ สอง ประเทศนี้สูงถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอัตราการเจริญเติบโตนี้เองทำให้รายได้ประชาชาติของประเทศนั้นสูงขึ้น และทำให้คนมีมาตรฐานการครองชีพที่ดีขึ้น ในภาพขวามือจะเป็นกรอบเวลาที่สั้นกว่าคือ สามสิบ ปี ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าจีนก็คือประเทศที่มีการเจริญเติบโตสูงที่สุดถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา แล้วก็เวียดนามก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงมาก แต่เมื่อเรามองในปีสุดท้ายก็คือปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม Real จี ดี พี ต่อหัวประชากรของเวียดนามก็ยังถือว่ายังอยู่ในระดับที่ต่ำ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าการไล่กวดทางเศรษฐกิจนั้นดูที่การขยายศักยภาพการผลิตของประเทศ สำหรับประเทศไทยก็มีการเจริญเติบโตอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมาตรฐานการครองชีพในปีนี้จึงดีกว่าเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว และนี่ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องให้ความสนใจว่าเราจะส่งเสริมให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนได้อย่างไร เราเห็นแล้วนะครับว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวนั้นขึ้นอยู่กับว่าความสามารถของแรงงานของประเทศต่างๆนั้น พัฒนาขึ้นหรือไม่ ศักยภาพการผลิตของหน่วยผลิตในประเทศต่างๆนั้นเติบโตขึ้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นคำว่าผลิตภาพจึงมีความสำคัญที่จะกำหนดมาตรฐานการครองชีพ เรามาดูตัวอย่างกันครับว่า ผลิตภาพนั้นมีปัจจัยใดกำหนดบ้าง กรณีที่ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของการผลิตสินค้าเกษตร ตัวอย่างนี้ก็คือการปลูกข้าวของญี่ปุ่นและไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในช่วงเวลาเดียวกัน เราจะพบว่าญี่ปุ่นนั้นสามารถผลิตข้าวได้มากกว่าไทยถึง สี่ เท่าต่อพื้นที่เท่ากัน แล้วก็เมื่อเทียบต่อวันทำงานแล้ว คนญี่ปุ่นหรือชาวนาญี่ปุ่นก็สามารถ มีผลผลิตข้าวได้สูงกว่าคนไทย สี่ เท่าเช่นกัน ในขณะที่ค่าจ้างในประเทศญี่ปุ่นในปี แปดสิบ มีค่าสูงถึง ยี่สิบสาม เหรียญต่อวันในขณะที่ประเทศไทยอยู่ที่ สอง เหรียญเท่านั้น นักศึกษาคงพอจะนึกออกนะครับว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยโครงสร้างทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นกับไทยนี้ค่อนข้างแตกต่างกัน เพราะญี่ปุ่นก็เป็นประเทศอุตสาหกรรม ซึ่งภาคอุตสาหกรรมเป็นภาคที่เจริญเติบโต เพราะฉะนั้นแรงงานก็ย้ายไปทำงานในภาคอุตสาหกรรม ค่าแรงจึงสูง ในขณะที่ประเทศไทยยังไม่ได้มีกิจกรรมอุตสาหกรรมมากขนาดนั้นนะครับ ค่าแรงก็เลยค่อนข้างต่ำ แล้วก็คนไทยอยู่ในภาคเกษตรมาก ด้วยความแตกต่างนี้เอง ลักษณะการใช้เทคโนโลยีการผลิตข้าวนั้นก็เลยมีความแตกต่างกัน อย่างในตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของไร่นาที่ดำเนินการผลิตด้วยวิธีการแบบดั้งเดิมก็คือไม่ได้ใช้สารเคมี แล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องจักรมากมาย นอกจากแทรกเตอร์ที่เอามาไถกลบหญ้าเฉยๆ เวลาดำนาก็ใช้คนงาน เวลาที่จะดูแลก็ไม่ได้ใช้ระบบชลประทานมากมาย ก็ใช้น้ำฝน เพราะฉะนั้นที่นาแบบนี้ก็จะโตตามธรรมชาติเป็นนาปี ในขณะที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะใช้วิธีการที่แตกต่างกัน เพราะว่าญี่ปุ่นนั้นค่าแรงแพงการเก็บเกี่ยว การปลูก การเตรียมดินทุกอย่างใช้เครื่องจักรทั้งหมด อย่างภาพที่เห็นนี้ก็คือภาพการเกี่ยวข้าวของชาวนาญี่ปุ่น นักศึกษาคงพอจะเคยเห็นนะครับว่าชาวนาญี่ปุ่นนั้นใช้รถดำนาเป็นต้นต้นต้นเป็นแถวเลย แล้วก็ใช้ระบบชลประทานเพื่อควบคุมน้ำ แล้วก็พอถึงเวลาที่เก็บเกี่ยวเนี่ยก็ชาวนาก็จะมีรถ เก็บเกี่ยวส่วนตัวมาทำการเกี่ยวข้าว แล้วก็สามารถนวดข้าวไปในคราวเดียวกัน แล้วก็ส่งไปอบที่โรงสีเลย เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมผลิตภาพของชาวนาญี่ปุ่นสูงกว่าชาวนาไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เอาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าผลิตภาพนั้นถูกกำหนดมาจากปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง ทุนกายภาพ ก็คือเครื่องจักร เครื่องไม้ เครื่องมือ เครื่องทุ่นแรงต่างๆ ที่มนุษย์ใช้สำหรับช่วยเหลือในการผลิตให้สามารถทำงานได้เร็วขึ้น สะดวกขึ้น ง่ายขึ้น อันที่สองคือทุนมนุษย์ สาม ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็สี่คือความรู้ทางเทคโนโลยี เราจะมาดูกันทีละหัวข้อ ปัจจัยตัวแรกก็คือทุนกายภาพหรือ physical capital ทุนกายภาพนั้นโดยความหมายก็คือเครื่องไม้เครื่องมือ โรงงาน และอุปกรณ์เครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เหตุใดทุนกายภาพจึงมีความสำคัญก็เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่หน่วยผลิต หรือระบบเศรษฐกิจมีนั้นมันสามารถถูกใช้เพื่อไปผลิตเครื่องมืออื่นๆที่ดีกว่าเดิมได้ เพราะฉะนั้นระบบเศรษฐกิจที่มีการสะสมทุนกายภาพสูง ก็จะสามารถที่จะผลิตสินค้าได้ดีขึ้น พร้อมๆกับผลิต ปัจจัยทุนในอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ ด้วยเหตุนี้การสะสมทุนจึงมีความสำคัญในการพัฒนาผลิตภาพของแรงงาน ปัจจัยที่สอง ทุนมนุษย์ก็คือความรู้ที่ทักษะแรงงานได้รับจากการศึกษา เช่นในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการศึกษาในมหาวิทยาลัย หรือการฝึกอบรมโดยรัฐหรือโดยเอกชน แล้วก็จากประสบการณ์การทำงานของแรงงานเอง ก็เหมือนกับทุนกายภาพ ทุนมนุษย์นี้สามารถมีส่วนช่วยส่งเสริมให้ เกิดการถ่ายทอดความรู้ แล้วก็ทุนมนุษย์ของคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะดีขึ้นกว่าคนรุ่นเก่า เมื่อคนในสังคมมีความรู้ความสามารถมาก ก็จะสามารถนำไปสร้างนวัตกรรม ซึ่งเพิ่มมูลค่าของผลผลิตในประเทศได้ และนั่นก็คือมาตรฐานการครองชีพของประเทศก็จะดีขึ้น ปัจจัยที่สามก็คือทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติมีความสำคัญ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวที่จะกำหนดชี้เป็นชี้ตายว่าประเทศที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติจะไม่สามารถพัฒนาได้ ตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศญี่ปุ่น สองประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่ไม่ได้มีทรัพยากรของตัวเองมากนัก แต่ด้วยการที่เขามีการสะสมทุน มีบุคคลหรือทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้ ประเทศเหล่านี้ก็สามารถพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ยกระดับมาตรฐานการครองชีพได้ ดังตัวอย่างที่เราได้เห็นแล้วในตารางก่อนหน้านี้ ปัจจัยที่สี่ก็คือความรู้ทางเทคโนโลยี นักศึกษาคงจำได้นะครับ ตอนที่เราเรียนเศรษฐศาสตร์จุลภาคเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยในกระบวนการผลิตหรือฟังก์ชันการผลิตก็คือเทคโนโลยี ซึ่งหน่วยผลิตเนี่ยจำเป็นจะต้องมีองค์ความรู้นี้เพื่อที่จะผลิตสินค้าและบริการออกไปจำหน่ายในตลาด ในระดับมหภาค เทคโนโลยีก็หมายถึงความรู้ที่แพร่กระจายอยู่ในสังคม อย่างกรณีของบริษัทญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงเรื่องของการผลิตสินค้ามีคุณภาพสูง นั่นก็คือเขามีวิธีการควบคุมคุณภาพสินค้าได้ดี ก็คือ quality control หรือถ้าเรามองในบริบทของประเทศในแถบโลกตะวันตกเช่นอเมริกา เราก็เห็นว่าอเมริกาเองก็มีผู้ประกอบการที่สามารถคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆได้ อย่างกรณีของรถไฟฟ้าเช่น เทสลา นะครับ หรือว่าจะเป็นสินค้าด้าน ไอ ที อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่ถูกคิดค้นขึ้น เพราะฉะนั้นความรู้ทางเทคโนโลยีนี้จึงกินความกว้างถึงวิธีการผลิตจนถึงสินค้าและบริการ แล้วก็แน่นอนครับว่าประเทศที่สามารถสร้างเทคโนโลยีใหม่ได้ก็จะสามารถทำให้มูลค่าเพิ่มของสินค้าที่ผลิตในประเทศเพิ่มขึ้นได้จึงทำให้มาตรฐานการครองชีพสูงขึ้นทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสี่ตัวที่เราได้กล่าวไปแล้วทีนี้เราจะมาดูกันว่าแล้วภาครัฐสามารถมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มผลิตภาพสร้างให้เกิดการเจริญเติบโตในระยะยาวได้อย่างไร สิ่งที่เราจะพูดถึงในเรื่องของบทบาทของรัฐบาลก็จะมีอยู่เจ็ดเรื่องด้วยกันการส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาว รัฐสามารถทำอะไรได้บ้างก็มีอยู่เจ็ดหัวข้อด้วยกันแต่ในที่นี้เราจะมาขยายความในเรื่องของหัวข้อที่หนึ่งในตอนท้ายทีนี้เรามาดูครับว่าในแต่ละหัวข้อนั้นทำไมจึงมีความสำคัญ อย่างอันแรกการส่งเสริมการออมและการลงทุน จริงๆแล้วเนี่ยการสะสมทุนก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า เวลาที่เราพูดถึงเศรษฐศาสตร์มหภาคแล้วก็มีการลงทุนเนี่ยก็หมายถึงภาคธุรกิจ ใช้จ่ายก็คือตัว I ก็คือองค์ประกอบหนึ่งของ จี ดี พี Y เท่ากับ C บวก I บวก G บวกด้วย เอ็น เอ็กซ์ ในที่นี้คือตัว I ทีนี้การลงทุนของประเทศเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อประเทศสามารถมีรายได้เพียงพอถูกไหมครับเมื่อรัฐเมื่อประเทศสามารถผลิตสินค้าออกมาได้แล้วก็จะมีการจัดสรรส่วนหนึ่งเอาไปสะสมทุนต่อก็คือขยายศักยภาพการผลิตได้ในระยะยาวทีนี้ในภาพนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็คือ สองพันห้าร้อยสาม จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็คือประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็เป็นช่วงแรกที่หลายๆประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเนี่ยเพิ่งเริ่มกระบวนการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและก็อุตสาหกรรม อย่างในกรณีของเกาหลีใต้เราจะเห็นว่าการสะสมทุน เมื่อเทียบกับสัดส่วนของ จี ดี พี เนี่ยการลงทุนต่อ จี ดี พี ไม่ได้แตกต่างจากสหรัฐอเมริกามาก แต่ว่าอย่างน้อยนะครับเราก็จะเปรียบเทียบได้ว่าประเทศเกาหลีใต้ในยุคนั้นเนี่ยเขาเริ่มต้นจากหลังจากสงครามเกาหลีสิ้นสุดเพราะนั้นขนาดเศรษฐกิจณตอนเริ่มต้นเขาค่อนข้างเล็ก แต่พอมีการสะสมทุนเข้าไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเลยทำให้เกิดการขยายตัวของผลิตภาพที่สูงขึ้น สำหรับการลงทุนของเกาหลีใต้ทำไมจึงทำให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงกว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่นสหรัฐอเมริกา นักศึกษาคงจำได้นะครับว่าอเมริกาเนี่ยมียุค The Roaring Twenties ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่เศรษฐกิจเขาเจริญเติบโตสูงมาก แปลว่ามันเกิดการสะสมทุนมาแล้วในยุคก่อนหน้านั้น แต่ว่าเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยเพิ่งเริ่มพัฒนาจริงๆแล้วก็ ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มก่อนนะครับ เพราะว่าจบสงครามโลกครั้งที่สองเขาถึงเริ่มพัฒนาอุตสาหกรรม เกาหลีใต้ก็เหมือนกัน ก็หลังจากสงครามเกาหลีแล้วก็เริ่มแผนพัฒนาเศรษฐกิจของเขาในช่วงช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็เลยเริ่มที่จะสะสมทุนในยุคนั้น ทีนี้ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยขนาดเศรษฐกิจเขาก็เล็กนะครับ แล้วก็มีการลงทุนถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี คือถ้าผลิตสินค้าได้มูลค่า หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเกาหลีใต้ญี่ปุ่นสิงคโปร์เนี่ยเอากลับไปลงทุนมากกว่า ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราก็เริ่มมองจากตรงนี้ครับว่าจากฐานที่เขาไม่มีสินค้าทุนเลยพอเราเอาสินค้าทุนเข้าไปมันก็เลยทำให้เขาสามารถสร้าง productivity ของแรงงานได้มากเพราะว่าในระบบเศรษฐกิจที่ไม่เคยมีเครื่องจักรเนี่ยพอมามีปุ๊บมันก็จะผลิตได้มากขึ้นแต่ในทางอเมริกาเนี่ยเขามีการสะสมทุนมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาลงทุนเพิ่มในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกับเกาหลีใต้เนี่ยแต่ผลได้มันก็จะลดลงตรงนี้เราเรียกว่า diminishing returns ประเทศที่มาทีหลังเนี่ยสามารถที่จะไล่กวดประเทศที่มาก่อนได้อย่างเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าเขาเริ่มต้นจากเศรษฐกิจที่เล็กแต่ด้วยการสะสมทุนจึงทำให้เกิดการขยายตัวของ รายได้ประชาชาติในประเทศแล้วก็ทำให้กลายมาเป็นประเทศรายได้สูงเช่นในปัจจุบัน นอกจากจะส่งเสริมการลงทุนในประเทศถ้าหากว่าในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาประเทศหนึ่งๆมีข้อจำกัดด้านการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดแคลนเงินทุนหรือเทคโนโลยีก็ตาม รัฐบาลสามารถส่งเสริมให้เกิดการสะสมทุนผ่านการลงทุนจากต่างประเทศได้ซึ่งมีสองตัวที่น่าสนใจก็คือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศและการลงทุนในหลักทรัพย์ ในตัวแรกนะครับก็คือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ foreign direct investment เราอาจจะเคยเห็นตามข่าวหนังสือพิมพ์คือ เอฟ ดี ไอ ซึ่งมันหมายถึงว่าต่างชาติได้มาลงทุนในประเทศหนึ่งๆทั้งลงทั้งเงินลงทั้งเทคโนโลยีก็คือการสร้างโรงงานดำเนินการผลิตแล้วก็บริหารจัดการเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราจะพบว่านอกจากต่างชาติจะนำเงินเข้ามาลงทุนแล้วยังเกิดการสะสมทุนในประเทศพร้อมๆกับการพัฒนาคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์และการถ่ายทอดเทคโนโลยีอีกด้วย สำหรับอีกตัวหนึ่งก็คือการลงทุนในหลักทรัพย์หรือ Foreign Portfolio Investment ในลักษณะนี้ก็เป็นการซื้อหลักทรัพย์ทางการเงินหรือซื้อหุ้นแต่ว่าบริษัทต่างชาติที่เป็นเจ้าของหุ้นเหล่านี้จะไม่ได้มามีอำนาจในการบริหาร ความแตกต่างของสองอันนี้ก็คือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศต่างชาติจะมีส่วนในการบริหาร แล้วก็จะอยู่กับประเทศไทยเนี่ยนานกว่าเพราะมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือสร้างธุรกิจ แต่ เอฟ พี ไอ หรือลงทุนในหลักทรัพย์เนี่ยเงินทุนก็จะเคลื่อนย้ายได้เร็วกว่า ตลาดใดที่มีผลตอบแทนสูงก็อาจจะเกิดการโยกย้ายเงินทุนไปยังตลาดนั้นได้ก็คือมีการถอนออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าสองอย่างนี้ก็มีความแตกต่างกัน กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินและความมีเสถียรภาพทางการเมืองอันนี้มีความสำคัญในการที่จะทำให้ภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างประเทศเนี่ย มั่นใจในการลงทุนเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยต้องการจะปกป้องผลประโยชน์เขาจะลงทุนในที่ที่เขาสามารถมั่นใจได้ว่ากรรมสิทธิ์ในการลงทุนของเขาเป็นของเขาจริงๆไม่ใช่ว่าวันดีคืนดีเนี่ยรัฐบาลจะไปยึดเป็นของของหลวงอันนี้ก็จะทำให้นักลงทุนเกิดความไม่มั่นใจ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของความมีเสถียรภาพทางการเมืองนักศึกษาก็จะเห็นนะครับว่าประเทศที่มีเสถียรภาพทางการเมืองสูง ประเทศนั้นก็นักลงทุนก็จะมีความมั่นใจมากเพราะว่านโยบายจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการสะสมทุนขึ้นในประเทศได้นะครับ ประเด็นถัดมาก็คือ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาล โครงสร้างพื้นฐานก็มีหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่ถนนหนทาง โครงข่ายไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ท่าเรือ เพราะว่าเป็นสิ่งพื้นฐานจริงๆสำหรับภาคเอกชนในการดำเนินธุรกิจ ถ้าหากว่าถนนหนทางดี ต้นทุนการขนส่งก็จะถูก ภาคเอกชนก็สามารถลดต้นทุนแล้วก็แข่งขันได้ ในขณะที่โครงสร้างพื้นฐานนี้ก็รวมถึง ด้านการศึกษาเทคโนโลยี แล้วก็การบ่มเพาะผู้ประกอบการทางเทคโนโลยีด้วย เราจะเห็นนะครับในช่วงปัจจุบันนี้ หลายๆประเทศเนี่ยมีการดึงดูดคนเก่งๆเข้าไปบ่มเพาะเป็นผู้ประกอบการ เช่น พวกกลุ่ม K Startup นะครับหรือว่าในสิงคโปร์ และนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการพัฒนาประเทศในระยะยาว เพราะว่าปัจจุบันนี้การแข่งขันทางเทคโนโลยีเนี่ยสูงขึ้นมาก การส่งเสริมให้มีการค้าเสรีก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการพัฒนาความสามารถในการผลิตของประเทศได้ เพราะว่าการค้าเสรีหมายถึงการขจัดอุปสรรคทางการค้า ไม่ว่าจะเป็นภาษีนำเข้าภาษีส่งออก หรือมาตรการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีอื่นๆ ประเทศที่ดำเนินนโยบายการค้าแบบเสรีก็หมายความว่ากำแพงภาษีนั้นไม่มีอุปสรรคทางการค้าไม่มี แต่ละประเทศก็จะเชี่ยวชาญแล้วก็เป็นผู้ส่งออกในสินค้าที่ตนมีความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบ ทีนี้แนวการดำเนินนโยบายมันก็มีอยู่สองแบบก็คือแบบแรกเน้นการเจริญเติบโตจากภายในก็คือเน้นการปกป้องหรือพึ่งพาตนเองเป็นหลักก็คือเป็น inward oriented trade policy นโยบายนี้มีความเชื่อว่าประเทศจะพัฒนาได้ถ้าหากเรามีผู้ผลิตในประเทศที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นความเชื่อของแนวนโยบายนี้ก็คือการตั้งกำแพงภาษีให้สูงเพื่อปกป้องผู้ผลิตในประเทศ แล้วก็วันหนึ่งก็คงหวังว่าผู้ผลิตในประเทศเมื่อมีการผลิตมากขึ้นแล้วก็จะสามารถพัฒนาตนเองได้ แล้วก็ไปแข่งขันในตลาดโลกได้ในที่สุด อีกแบบหนึ่งก็คือการเน้นการส่งออกก็คือการมองไปข้างนอกหรือ outward oriented trade policy ในกรณีนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราจะลดกำแพงภาษี แล้วก็ให้เอกชนเนี่ยแข่งขันกับต่างประเทศ เพราะฉะนั้นระบบตลาดก็จะดำเนินไป แล้วก็เอกชนก็จะต้องปรับตัว หน่วยผลิตที่ไม่สามารถแข่งขันได้ก็จะไม่ได้เป็นผู้ส่งออก เพราะในกรณีนี้ก็เหมือนกับใช้กลไกตลาด ตัวสุดท้ายก็คือ กิจกรรมการวิจัยและพัฒนา ตัวนี้จะมีผลต่อการสร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆ อาร์ แอนด์ ดี เป็นกิจกรรมที่มีการลงทุนสูง แล้วก็มีความไม่แน่นอน ก็คือโอกาสล้มเหลวสูงด้วย เพราะฉะนั้น กิจกรรมเหล่านี้รัฐบาลจึงจะต้องให้การสนับสนุน เช่น การลดหย่อนภาษี สอง เท่า ก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือการมีกฎหมายคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาที่เข้มงวดเป็นต้น อย่างกรณีของการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ที่รัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยมีกฎหมายคุ้มครองสิทธิบัตร เพราะมิฉะนั้นถ้าหากว่าไม่มีกฎหมายคุ้มครองประเทศที่พัฒนาตัวยาเนี่ยลงทุนไปหลายพันล้านเหรียญแต่กลับถูกละเมิดโดยบริษัทยาของประเทศอื่นได้อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าประเทศที่สามารถคิดค้น สิ่งใหม่ๆได้ ประชาชนทั้งโลกก็ได้ประโยชน์อย่างเช่นวัคซีน แต่ถ้าเราไม่ได้มองเรื่องของตลาดวัคซีน เราก็ไปมองสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ อย่างสมาร์ทโฟนที่ดีขึ้นทุกวัน คอมพิวเตอร์ที่ดีขึ้นทุกวัน หรือรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น หรือแม้แต่การเปลี่ยนการใช้พลังงานจากน้ำมันไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่ได้ทำวิจัยและพัฒนา ดังนั้นประเทศที่ลงทุนในด้านเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็จะสามารถผลิตสินค้าที่ตอบสนองความต้องการของตลาดโลกได้ แล้วก็มูลค่าของสินค้าที่ผลิตขึ้นก็เพิ่มขึ้น รายได้จึงตกกับปัจจัยการผลิตในประเทศเพิ่มขึ้น มาตรฐานการครองชีพจึงสูงขึ้นนั่นเอง